สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะขึ้นภูทับเบิกนะฮะ แล้วก็เป็นการขับรถขึ้นภูทับเบิกครั้งแรกด้วย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง วันนี้เราใช้ Yaris Ativ เครื่องพันสองนะฮะ พร้อมแล้วก็ไปลุยกัน นี่คือการขับขึ้นเขาครั้งแรกเลยนะ เคยมาภูทับเบิกแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าปาขับ รอบนี้ขับเองเฮ้ยข้างบนมีหมอกด้วย แสดงว่าข้างบนน่ะมีหมอกเพราะเห็นรถบางคันเขาเปิดไฟลงมานะ
มีหมอกแต่มันไม่หนาวนะ
เย็นๆ น่าจะลมแรงอยู่แหละ
เพราะตอนนั้นเรามามันหนาวไง
อืม ไว้นั้นเรามาหน้าหนาวไง ถ้าเวลานี้นี่สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงยังมีหมอกก็ถือว่าโอเคนะ ไปจ้า ไปจ้า ข้างหลังตามเรามาเต็มเลยว่ะ <laughs> อยากขับแบบคนเดียว ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แล้วคือเหมือนเราเป็นคนนำขบวนเลยนะ ไม่มีคันนำหน้าเราเนี่ย เนี่ยแซงแซงไปเลยนะฮะ
แต่รถควันดำเลย
จุด หักรถที่หนึ่ง ใกล้ละใกล้ถึงไอ้ตรงโค้ง โหดๆแล้ว ไปเรื่อยๆ เยี่ยมรอบ นี่สูงแล้วเนี่ยสูงแล้ว ดีที่ตอนมาฝนไม่ตกดีหมอก ข้างบน จะรอนิดนึง ลุงยกของข้างหลังไว้ในใต้รถเดียวปะกิ้งไปกิ้งมา ไป ยังไหวอยู่ เนี่ยเขาจะถ่ายรูป ชูมือเร็ว
เขาเห็นเราเหรอ
เออแต่ว่าฟิล์มเราดำอะ อืม ไป เลยจ้า อันนี้รอบอยู่ที่สามพันรอบความเร็วสี่สิบสามสิบห้า โอเค ก่อสร้างข้างหน้า โอ้ยขรุขระ
แล้วเขาถ่ายไปลงไหนอะ
เพจเขามันมีเพจอยู่
เหรอ
พร้อมแล้วก็ไป
ถ่ายรถเฉยๆอะนะ
ใช่ใช่ถ่ายคนที่เที่ยวอะไรเงี้ย ก็ไปเอาที่เพจเขามันจะมีเขาจะมีป้ายเพจแปะบอกไว้ โอเค
เออ แต่กันสั่นก็ไม่ได้กันสั่นขนาดนี้ก็ ตะคริวกินมือ
คือลดลงมาหน่อยก็ได้
มุมไม่สวย
ไปแล้วจ้า ไหวไหวไหว ถ้าเกียร์ไม่มีปัญหาอะไรมันไปไหวอยู่แล้วเราขับไปเรื่อยๆ ต้องส่งละ เนี่ยหนึ่งสองสามโฟโต้ จำเพจไว้นะเอาไปกดดู
เขาถ่ายเราเขาถ่ายเรา
เขาเขาถ่ายทุกคันแหละ
อ๋อเขาถ่ายทุกคันใช่ไหมก็ว่า
ใช่เขาจะถ่ายเราทำไมล่ะเขาจะรู้ว่าเป็นใคร
ก็ ไม่ก็ว่าแบบหมายถึงว่าคือเขาเห็นเราเหรอถึงเขาเอากล้องมาถ่ายไงเขาเลยไหมก็เอ๊ะเขาถ่ายทุกคันทุกรถ
โอ้ย ทางขรุขระ
ยิ้มไว้ก่อนนะไม่รู้เห็นหรือเปล่ายิ้มก่อน
ไม่ไหวก็ไปเกียร์ต่ำสุดเลย ดันขึ้นไปก่อน ไปแล้วจ้า ดูดูวิวบ้าง
ไม่เห็นเลยค่ะ ไม่เห็นวิวจ้า
หมอกยังมีอยู่ ใครอยากแซงแซงไปเลยนะฮะเราไปเรื่อยๆของเรา ยังรอไหม
ถ่ายติดปะมีเพจถ่ายติดปะ เนี่ยเขาถ่าย เขาเห็นรถมาเขาก็ถ่ายเลยอ่ะ
โอ้ย ข้างหน้ามีหมอก นี่ดูวิวเป็นไงเห็นเปล่า ต้นนั่นนะต้นพญาเสือโคร่งมัน
ของจริงปะ
นี่อะไรเนี่ย มันทำมาอะไรตรงนี้เนี่ย
มีแกะนี่ไงที่นี่หรือเปล่าที่พี่จองมามีแกะ
กลับมาได้ อืมวิว
คนเต็มเลย วันนี้พี่จองมาแน่นอนอันนั้นอะ มีแกะเต็มเลย เจอแหละ ร้านที่มีแกะ
ก็อยู่ระหว่างทาง
<gasps> มีสวยมากอะแต่ในกล้องมันไม่ได้เห็นสวยขนาดไหนอะ ของจริงสวยกว่านี้ เนี่ยใช่เลยวิวนี้วิวแกะอ่ะใช่เลย นี่ดอกไม้สีชมพ
โหูแล้วมันมีที่จอดแล้วนั่นอ่ะ ถ้าคนมาเยอะอะจอดกันยังไงว่าข้างทางเหรอ
นี่อย่างคันเมื่อกี้ไง วันนี้วันพฤหัสอ่ะ พรุ่งนี้วันศุกร์ หมอกเยอะมาก
ไป มันมาช้าเกิน ทำไมต้องเจอคันหน้าด้วย เดี๋ยวเราจะไม่มีแรงนี่คันหน้าทำอะไรเนี่ย ชิวไปเปล่า เขาจะเลี้ยวเข้าไหนเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวแรงหมด
รอให้เขาไปก่อนดิ
เนี่ยครึ่งทางแล้ว แวะเปล่า คาเฟ่ถ้าแวะจะได้จอด
อืมไม่อะไรวะคาเฟ่เนี่ย
มีวิว
แฟร์ไม่หมดเลยไม่ไหวหรอก
อันนี้ชื่ออาหยงอาหยงเด็กเด็ก อันนี้จะเข้าไอ้นี่ละเขตชุมชนละ
เออเด็กน้อยน่ารัก
ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ละตรงนี้ เดี๋ยวมีเนี่ยครึ่งทางละ โอ้ยลุงแกก็ขับช้าไป
เด็กน้อยเพิ่งเลิกเรียนเหรอ
โอ้ โดดเรียนเปล่า เที่ยงเนี่ย ไม่กล้าแซงด้วยดิ มองไม่เห็น เขาชิวมากเลยว่ะ เจ้าถิ่นนะ รถเราไม่แรงอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปเลยฮะเดี๋ยวเลยฮะ โอเค เฮ้ย ที่ยังมีหมอกขนาดนี้ พรุ่งนี้ขอทะเลนะขอทะเล
มือหมอกมันขยับได้เห็นไหม มันเป็นแบบเหมือน feel แบบปล่อย
โอ้ไม่เห็นอะไรเลย
โอ้
ตายแล้ว ต้องเปิดไฟตัดหมอก มีไฟอะไรเปิดให้หมด อันตรายอันตราย
ของจริงอ่ะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้คืออันตรายมาก
ของจริงมันแบบหมอกเยอะมากนะแต่ในกล้องมันแบบ ไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะ
ไป
จริงๆหมอกเยอะมาก
อืม ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ตอนเที่ยง
ฝนตกทุกวันเลย
ต้องเปิดไฟนะฮะ
ในกล้องโทรศัพท์จะเห็นไหม กล้อง
โอ้ย โหหมอกแบบ <laughs> เห็นทางไหมเนี่ย มีรถมา
หมอกเยอะมาก เออ ในกล้องโทรศัพท์เห็นชัดกว่าว่าหมอกเยอะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เห็นไหม
แต่เราแบบกล้องดำอะ ไอ้ฟิล์มดำไง ยังไม่คล่องงั้นเปิดกระจกถ่ายรูปแล้ว
Photo view photo view ไม่ตั้งกล้องเหรออ่าตั้งแล้ว เห็นนะ ว้าว
ไม่เห็นอะไรเลย ในกล้องเห็นไหมหมอกเห็นอยู่นะ
เห็น ไอไอ
จุดพักรถ
แล้ว คลิปที่เธอดูเขาสอนขับรถเขาขับทางเนี่ยมีแบบมีหมอกบ้างไหม
ไม่มีมีตอนลงบ้างแต่ตอนขึ้นไม่มี
อ่าหนึ่งสองสามโฟโต้ตรงนี้ไม่มีคนจ้า
เราก็เลี้ยงเลี้ยงรอบนะฮะ อยู่ที่สามพันเนี่ยต่ำกว่าสองพันห้า ไปเลย ลุยหมอกไปเลย ไป เออ
ไปต่อ ขึ้นไปต่อ เออ หมีหนีเที่ยว หมอกเยอะมาก
สี่เจ็ด
โอ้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 
อันนี้สูงมากอันนี้สูงมากมองไม่เห็นทางด้วย
โอ้ เก่งมาก รถรถจอดอยู่
มีรถมีรถ อันตรายว่ะ
<laughs> รู้เฮ้ยพอได้
เฮ้ยลมเย็นเลยอะ รับอากาศข้างนอกหน่อยไหม อันตรายมาก
เย็นเหรอ
ไม่เย็นไม่เย็นไม่เย็น แต่นี่อันตรายมากนะฮะ ไม่เห็นทางมันเป็นหน้าผาเลยเป็นเหวเลยนะ แต่ดีโค้งนี้ไม่ใช่ โอ้โหพระเจ้า
ไม่เห็นอะไรเลยไม่เปิดไฟอยู่ปะ
เปิดเปิดดิ ปกติมันก็มีไฟอยู่แล้วแต่ว่าเปิดแบบ
ไอในตาจริงอ่ะคือคือคือมองแทบไม่เห็นจ้าแต่ในกล้องอ่ะมันค่อนข้างเห็นชัดนะมันถึงว่ามันชัดกว่าแบบว่า ไม่ได้เห็นหมอกอยู่ขนาดนั้นอ่ะมันมองเห็นว่าข้างหน้ามันมีอะไรอ่ะ
ไล่เพียงฟ้า ไม่ไหวเราก็เข้าเกียร์ต่ำไปเลยเกียร์หนึ่ง โอ้โห สุดยอด ไปจ้าไปจ้า โอ้โห แต่วิวนี้คือถ่ายรูปไม่เห็นอะไรนะถ้ามองแบบเนี้ย โอเคข้างบนเริ่มสว่าง เออเห็นทางแล้ว ไกลละไกลละ
ห้องอาหารแต่งหมอก
ใกล้แล้วเนี่ย อันนี้ข้างบนละ มาถึงละ
ไม่เห็น เลย
โอเคอันนี้ไม่ค่อยชันมากแล้วแหละเพราะว่ามันบนสุดละ โอ้โหนี่ไม่เห็นอะไรเลยอะ อะไรกันครับเนี่ย เดอะเบสวิว
เส้นถนนมันก็ชัดอยู่
มีรถมามีรถมา เราชิดซ้ายไปอย่างเดียว ถึงแล้วป่ะ
ถึงไหนอ่ะ
ถึงยอดแล้ว ใช่เลยนี่ไง เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปภูทับเบิก เลี้ยวตรงไปมันจะไปภูหิน ขอเลี้ยวก่อนเด้อ จอดพักก่อนอ๋อนี่ไง
โอ้
อันนี้คือที่ไหนวะ ไม่ใช่
หมอกแบบเป็น
เดี๋ยวขอจอดก่อน
หมอกเหมือนควันนะมันขยับได้อะ
โอเค ตอนนี้ เราขึ้นมาถึง ยอดแล้ว เฮ้ยตื่นเต้น
โอ้โห
โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย